ค่ะที่5ชื่อนางสาวสุกิตาในสนนะคะตอนนี้อายุ3 4ย่าง35แล้วค่ะเกเอนนิญว่ามีน้องที่รู้จักกันได้แนะนําให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเซซิมอลอยู่ตัวหนึ่งก็คือนี่ค่ะไฟโตว,วีซึ่งไฟโตว,วีเนี่ยคุณข,ของเขานะคะคือช่วยมันเป็นเปลือกพันธ์ดีท็อกซ์ลำไส้ซึ่งถามว่าก่อนหน,น,น้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายก็ระบบ ภายในลำไส้อะนะคะคือบางทีสองวันถ่ายทีเรือว่บางทีก็แบบนานนะคะเป็นเป็นคนทานหนักซึ่งถามว่าประโยชน์ที่ได้รับจากหลังจากที่ทานไซโตวีเนี่ยก็คืออทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับฟ้าด้วยซึ่งถามว่าประทับใจกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากแค่ไหนก็บอกได้เลยครัว่ามาก ราะว่ามันทําให้ฝ้าจางลงแล้วก็น้าหนักตัวลดลงด้วยแต่ก็วิธีการชงก็ง่ายๆอ่ะคะ่ะก็ฉีกซองแล้วก็ชงในน้ําเย็นแล้วก็ดื่มก่อนนอนอประโยชน์ที่ได้รับนะคะก็แค่นี้คะ่ะทําให้ฝ้าลดลงแล้ก็ระบบไตเราดีขึ้นถ,ถ้าเพื่อนสนใจนะคะติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ